สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับช่องวิถีชีวิตและเกษตรบ้านๆกันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สี่สิบสามนะครับในการเลี้ยงกบในกระชังบกของผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาไปเลยเหมือนเดิมแล้วนะครับเลยความเจริญเติบโตว่า ว่ามัน เติบขึ้นมานะครับ ตาวขึ้นเกณฑ์ไหนเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ใต้น้ำเลยนะครับได้ใต้น้ำออกไปแล้ว กำลังจะ ฉีดหลายน้ำนะครับฉีดหลายขี้มันนะครับเพราะว่ากบพอยิงใหญ่นะครับขี้มันยิงมากนะครับ ขี้มันจังวูไปเชียเม็ดเลยนะครับ เราก็ต้องฉีดทำความสะอาดให้มันเกลี้ยงนะครับคือ ทางที่ดีคืออย่าให้เลือแม้แต่ฮิตเดียวเลยนะครับในบ่อนะครับ หรือในกระชังบกของเรานะครับ เพราะว่าขี้มันถ้าเราเดี๋ยว ล้างไม่สะอาดนะครับมันอาจจะเป็นพาหะ ทำให้เกิดโรคได้นะครับโรคในกบนี่รักษายากนะครับ ถ้าเป็นกันแล้วมันอยู่กันหลายๆตัวมันนี้ล่ามป่านเม็ดนะครับล่าม มัวเม็ดเลยครับ สิ่งสำคัญก็ต้องใส่ใจเรื่องความสะอาดเป็นพิเศษนะครับ ไอ้นี่ผมก็ลงเป็นแนวทางนะครับแนวทาง เพื่อการศึกษานะครับใครเอาไปทำเรียนแบบก็ได้นะครับแต่ อาจจะเปลืองน้ำสักนิดนะครับ เราก็ล้างตุกบ่อนะครับว่าไม่ว่าบ่อขัดบ่อไรครับนี่บ่อขัดเราก็ทำความสะอาดนะครับ เราก็ล้าง ล้างเกลี้ยงหมดเลยครับแล้วก็ล้างฆ่าเชื้อใต้พยาธิเหมือนกันหมดตุกบ่อเลยนะครับตัวเป็นบ่อขัดนะครับ อันนี้ก็บ่อที่ขัดแยกมาจาก ตอนที่แล้วนะครับช่วง วันเมื่อยี่สิบเมื่อสิบวันที่แล้วนะครับ นี่เราก็คัดแยกออกมาเพราะมันไม่มันแน่นเกินนะครับตอนเด็กมันแน่นเกินก็เลยแยกออกมา นี่นะครับตอนนี้ก็บางบ่อก็ได้ได้ทำความสะอาดได้อันไปเสร็จแล้วก็เติมน้ำนะครับ วิธีการเติมน้ำให้กบนะครับเราก็ ใส่ไอ้ช่วงนี้ก็คือกบมันใหญ่แล้วก็เราใส่น้ำให้มากสักนิดนะครับมากเพราะว่าต้ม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 จังๆออกมานะครับ กบตอนนี้มันก็จะอยู่แต่กับน้ำนะครับมันชอบน้ำมาก เมื่อเวลาร้อนเวลาไรมันได้ยบนะครับมันได้ยบ ยบร้อนนะครับมาเล่นน้ำนะครับกบ นี่นะครับน้ำก็แต่กายมีโคไว้ดักอิดกันนะครับเพื่อมันบางตัวมันก็ไม่ก่อยนั้นนะครับอ่านะครับพอใส่น้ำเสร็จแล้วทีนี้เราก็ว่านอาหารกันนะครับ ว่านอาหารก็เราต้องว่านในตัวตัวนะครับตัวตึงนะครับแลกับโดดรับกันเลยนะครับ อ๋อเนี่ยนะครับตีลังกาไปแต่ละตัวก็เนี่ยนะครับ บงบงบอกให้เห็นว่ากบแข็งแรงมากนะครับ ไม่ไม่เป็นโรคนะครับ นี่ครับมัน มันกินมากเป็นพิเศษนะครับกบนี้ตอนนี้นะครับ มันช่วงนี้นะครับช่วงสร้างกล้ามเนื้อเลยนะครับช่วงสี่สิบวันนี้ตามสิบถึง ห้าสิบวันนี้เราต้องเอาอาหารใน ตัวตึงนะครับอาหารก็ต้องเป็นอาหารกบนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงกินเราสามารถซื้ออาหารปลาดุกได้ได้นะครับ แต่โปรตีนมันครับไม่เพียงพอนะครับ มันคนละโปรตีนกันครับกับกองกบ นะครับให้ตัวตึงให้มันอิ่มนะครับให้มันปรุงเตาตั้มไปเลยนะครับ กันกบกบกันนะครับของผมก็ ไอ้น้อยนะครับ ผมดูแลตัวถึงนะครับไออาหารถึงนะครับ กบก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยกบกันนะครับ อ่านะครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ